สวัสดีครับศิลป์สร้างสรรค์ยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ ตลาดน้ำ คลองลัดมะยมนะครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นใต้สะพานนะครับ คนเยอะมากเลยครับ คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆ เดินเที่ยวชม ตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะครับ
ไม่ซื้อไม่เป็นไร อร่อยจริงๆชิมยัง
ตะโก้มันจะหวานมันอร่อยอร่อยชิมได้นะครับไม่ชิมไม่รู้นะครับอร่อยมากนะครับตะโก้ เจ้าเก่าเจ้าแรกของร้านมะยมนะครับเจ้านี้ไม่มีแป้งนะครับกะทิล้วนนะตะโก้ชิมก่อนได้ครับ ตะโก้ก่อนบ่ายนะมาหลังบ่ายไม่ได้
เจ้าแรกเจ้าเดียวตลาดน้ำคลองมะยมนะครับ
จะพา เพื่อนๆทุกคนไป นั่งเรือ ชมวิวกันนะครับผม เอาละครับ ตอนนี้เราก็ออกเรือแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนชมวิวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นตลาดสองฝั่งคลองนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะครับ เร็วๆ
หลังจากที่ได้นั่งเรือมาสักพักเราก็มาถึงที่ตลาดน้ำ วัดสะพานนะครับ ที่ตรงนี้ผมไม่มีคลิปวิดีโอก็ขออภัยด้วยนะครับ
นี่นะครับมาถึงแล้วครับ หลังจากที่เราเดินทางมาสักพักแล้วนะครับ มาถึงสวนกล้วยไม้นะครับ เราก็จะไปชมสวนกล้วยไม้กันนะครับ นี่นะครับสวนกล้วยไม้ของเรา สวยงามมากเลยนะครับ มีกล้วยไม้หลากหลายชนิดนะครับผม ตรงนี้เป็นสวนกล้วยไม้นะครับ ที่แรกไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้นะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่เขาขายต้นไม้กันนะครับ จะมีต้นไม้หลากหลายสวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับ ต้นไม้สวยๆทั้งนั้นเลยครับ
ตอนนี้เราก็จะนั่งเรือกลับกันแล้วนะครับ
ตอนนี้เราก็ได้เดินทางกลับกันแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้กลับมาถึงที่แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงที่ของเราแล้วนะครับ ที่ตลาดน้ำคลองมะยมของเรานะ นี่เลยครับถึงที่หมายแล้วครับ ตอนนี้เราจะพาเพื่อนๆไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือกะลามะพร้าวนะครับ นี่เลยครับ ทั้งร้านมีแต่กะลาทั้งนั้นเลยครับ
เอาโต๊ะไหนดี
นี่เลยครับ ใช้แต่กะลาทั้งนั้นเลยนะครับ
ตรงนี้มันเป็นช้อน นี่มันเป็นตะเกียบ
นี่ครับก๋วยเตี๋ยวกะลามะพร้าวนะครับ ถ้วยจานทำจากกะลามะพร้าวทั้งนั้นเลยนะครับ อุปกรณ์เครื่องใช้ทุกอย่างจะเป็นกะลามะพร้าวนะครับ
ยกเว้นช้อนนะครับ ยกเว้นช้อนนะครับ